สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ เดี๋ยวสิขออนุญาตสัมผัสเพิ่น
แม่นก็นี่ได้สองล้านที่พี่จ่าจองไว้นะ
เดี๋ยวเด้อ
สองล้านที่เฮ็ดไว้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาแต่ไสนี่ค่ะ
ไอ้มาขายของนี่แหละครับ
มาแต่งานเมื่อคืนบ่ค่ะนี่
บอบ่ได้ไปน้ำไปนะ
บ่คนละงานบ่
ครับ
ป๊าด เพิ่นมาใหม่ค่ะพี่น้องหนูนึกว่านำมาแต่งานเมื่อคืน
บอครับอยู่บ้านแถวนี้แหละครับ
ยังเมื่อคืนเพื่อนกำลังนำมา
บ่ค่ะ
ไอ้
ยามมื้อแลงก็ก็มีมาบ่ค่ะ
จ้าหลายอยู่
อ่ะมีหมอลำคณะใดเล่นไปแล้วบ่นี่ค่ะ
วันที่ห้าเสียงอีสาน
อ๋อวันที่ห้าว่าหันเสียงอีสาน ป๊าด บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ นึกว่าเพิ่นนำเฮามาแต่งานว่าหันซั้นเดะเพิ่นคือสิไวแท้ หนูคือแต่ลงฮ้าน
โอ้ยมีพี่น้องมาทั้งขอนทั้งขอนแก่นทั้งหนุ่มบอลลำพูนอยู่ครับมื้อนี้ล่ะ
อ๋อพี่น้องสิมาบ่ค่ะ
เบิ่งนี่แหละมานอนอยู่บ้านนี่แหละครับมาเบิ่งกันนี่แหละติดตามมา
อ๋อ เพิ่นก็มาขายของตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ปื๊ดเพิ่นแบ่งเขตเรียบร้อยค่ะ แบ่งเขตขายของเรียบร้อยเลยค่ะ ก็ว่าอยู่ผู้เพิ่นงานมางานเมื่อคืนเพิ่นคือสิมานำเฮาเร็วแท้ซั้นเดะ ป๊าด เฮ็ดหยังก็ขออนุญาตก่อนเด้อค่ะ ต้องถามเพิ่นก่อน จั่งซั้นมันสิมีดราม่าเราต้องสกัดดราม่าไว้ก่อน ดูคลิปช่องนี้ขอให้ดูเพลินๆนะจ๊ะ มีหม้องอยู่หม้องเซาอยู่ค่ะ มีเป็นล็อกเป็นอิหยังค่ะ บรรยากาศ ร่มรื่นค่ะพี่น้องค่ะ ร้านค้าร้านขาย นึกว่าเพิ่นมาแต่นำเราตั้งแต่มื้อคืนซั้นเดะ อีพ่ออีแม่ก็มาอั่น มาแต่มื้อคืนบ่ค่ะหรือว่าเราก็มา
มาจะมา
อ๋อเราก็มา
มา ก็งวดก่อนพ่อก็ลงอยู่นี่นะ งวดเสียงอีสาน
อืมขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะอีพ่อ อันนี้อีพ่อขายอั่น
เครื่องดื่มเหรอครับ
อ๋อเครื่องดื่ม ตอนเสียงอีสานเสียงอีสานวันที่ห้าว่าหั้นนี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
เออวันที่สี่ครับ
โอ้ที่สี่บ่
เออเสียงอีสานวันที่สี่ครับผ่านมา
อืม คนหลายบ่ค่ะพ่อ
ครับคนก็เต็มฮอดนั่นแหละครับ
อุ๊ยคนหลายอยู่ติ
ครับ
ป๊าด
เต็ม
หล้าว่าทางมันมายากอยู่เดะเนาะ
ทางมันยากอยู่แต่ว่ามันขาดแต่เพิ่นมาตั้งแต่ว่าแต่มื้อนี้สิบ่หลายคักอยู่หรือมื้อนี้เพราะมันเป็นสาวน้อย
ค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็โตนร้านมาแต่บ้านนั่น บ้านแก้งโนนส้มกบอิหยังพู้นค่ะ
อืม
หมอลำก็กำลังทยอยมา หมอลำกำลังนำนำหลังกันมาเพราะว่ามันบ่ไกลแรง
ครับ
ร้านค้าก็กำลังตั้งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าเสียงอีสานมาคนก็หลายมื้อนี้สาวน้อยมาคาดว่าสิหลาย หลายบักคัก แต่ว่าระวังเด้อค่ะ พี่น้อง จี พี เอส มันพาไปทางขาดเด้อค่ะ
<laughs>
<laughs> อีพ่ออั่นเส้นหนองบัวบานมามันคือขาดพ่อ
ตรงอืมมันคันมาเส้นนี้ติ
อัน จี พี เอส พาลูกไปหม้องอันเส้นข้างวัดแหมพ่อมันมีป้ายหนองบัวบานแหม
เออเออมันมันน้ำมันยังเต็มอยู่น้ำบ่ทันลดพ่อมามันพ่อก็เข้าบ่ได้
เอ้า เอามันปกติมันขาดบ่พ่อหรือว่ามัน
มันคันคัน
มันท่วมซื่อๆอ๋อมันบ่ได้ขาดมันท่วมซื่อๆ
มันท่วมมันท่วม มันมัน เออน้ำท่วมถนนซื่อๆมันน้ำบ่ทันได้
ป๊า
ยกนะ
ดน้ำหลายคัก
เนี่ยมื้อหันพ่อมาพ่อก็มาบ่ได้พ่อก็ได้กลับคืนย้อนพุ่นไปเข้าทั้งจัตุรัสพี่มา
นี่ล่ะย้านพี่น้อง จี พี เอส มันบอกไปทางนั้นแหมพ่อ
เออเพราะมันเป็นทางลัดเด้
อืม น้ำท่วมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หนูเห็นสะพานหนูแนมไปเขาจากภาคหนูก็ว่าเฮ้ยทางขาดหนูว่าจั่งซี้ล่ะ
บ่น้ำมันท่วม
น้ำท่วม
ก็น้ำท่วมขนาอันนั้นจังแรงจัง
จั่งเที่ยวได้แม่นบ่คะ
มาได้เออจังมาได้
นั่นล่ะค่ะพี่น้องระวังเอาเด้อค่ะ คันไปเห็นป้ายข้างวัดหนองบัวบานอย่าไปเป็นเด็ดขาดเด้อค่ะ ต้องมาทางบ้านอั่น จับมาทางบ้านปากคันสู่อิหยังนี่ล่ะค่ะ มันค่อยสิมาได้ คันมาทางนี้โอ๊ย ได้กลับรถซื่อๆหม้องกลับรถก็ยากยาก
แม่นพวกมื้อหันพ่อก็ไปกลับอีกคือกันล่ะกลับยากยาก
คันแม่นว่าอั่นมายามมื้อคืนเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่เห็นแหล้ว
ว้าย
สิได้ขี่โตนน้ำแหล้ว
ไม่เย็นดอกยามคืน
ระวังค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะที่ป๋อมแป๋มกับพี่ฝ้ายกับพี่สุไปฮอดจั่งใดไปเจอน้ำกับอั่นสะพานแนมบ่เห็นฮอดถนนพี่น้องค่ะ มาดีๆห่วงอย่างเดียวค่ะ ห่วง ห่วงนี้ห่วงอย่างเดียวคือ ห่วงอย่างเดียวห่วงทางขาด คิดเด้ว่าต้องมีผู้หลงเด้อมื้อแลงนี่ต้องมีผู้หลงแน่ๆผู้ใดฟังคลิปนี้บอกบอกกันเด้อค่ะพี่น้อง บอกกันหลายๆ มันขาดค่ะ มันบ่แม่นขาด มันท่วม ท่วมจนบ่เห็นหนทาง จนบ่เห็นอิหยังพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศหน้างาน ไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าอีพ่อเพิ่นมาค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาขายของ เสียงอีสานมาคนหลายหลายเด้อค่ะว่าซั่นมื้อนี้ก็น่าสิหลายกว่าเก่า เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเพิ่นว่าพี่น้องค่ะ น่าสิหลายกว่าเก่าบัดอีแม่เราไปไสอีแม่ก็ได้ตะตะกาตะกาโอกะตาป๊าดแม่หวัดดีค่ะ แม่สิไปไสค่ะคือได้ตะกร้าโอ้กะตา
ที่มาจองที่ไว้ตัว
สิมาจองที่ อุ้ย
จองที่หมอลำ
ป้าจองที่หมอลำแม่เคยเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อไปค่ะนี่
บ่
บ่เคยเบิ่ง
บ่คนงามเขาว่าคนงาม
นั่น
หมอลำน่ะ คนงาม
ป้าไปคือว่าดีแท้พี่น้อง
ยายบ่เห็น อันนกน้อยนกใหญ่นี่ยายก็บ่ออกมานอนฟังอยู่บ้าน
มื้อแลงสิมาบ่บัดแม่
อันน่ะถ้าลูกสาวงามแม่ก็สิมาเบิ่งอยู่
อุ้ยมาเด้อแม่เด้อสิไปไสนี่จ้าคือได้ตัก
ไปเก็บผักขี้เหล็กไปต้ม
โอ้ยนึกว่าไปเก็บเห็ดคือสิว่าเฮ็ด
โอ้ยเฮ็ดอยู่หม่องใด
เห็ดอีหยังเนาะคือสิออกลูกก็เลยว่า
เบิดยามแล้ว
เบิดยามเห็ดแล้ว
บ่นั่นดอก
อะอีแม่เฮาไปเก็บผักขี้เหล็กค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
อือขอบคุณอีแม่คือกันค่ะ
โอ้ <laughs> ลูกสาวงามมีลูกสาวงามสิออกมาเบิ่งอยู่ดอก
โอเคจ้าพ้อกันมื้อแลงค่ะแม่
จ้าจ้า
งานฟรีค่ะพี่น้องมื้อนี้งานฟรีเด้อค่ะ
งานที่
งานฟรีนะคะ หนูก็หนูก็หาเว้านำผู้นั้นผู้นี้แหละค่ะทรงคือยังคนบ่ง่วงนอนเดะแต่ก็ลักง่วงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาหม้องอยู่หม้องเซาค่ะ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายค่ะ มาจับจองพื้นที่ขายของค่ะพี่น้อง เป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ เพิ่นขีดไว้เป็นล็อกมื้อแลงร้านค้าร้านขาย ร้านค้าก็นำมาแต่งานวั่งหั้นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นำมาจากงานวั่งหนึ่งหั้นนี่ล่ะค่ะ พอการใช้ตกหลุมจนเจ็บท้อง พี่น้องระวังระวังเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวค่ะพี่น้อง ไปค่ะ หาหม้องอยู่หม้องเซาเรา พู้นร้านค้าร้านขายมาทยอยมาแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ในวัดคือสถานที่เอื้ออำนวยแรงค่ะพี่น้อง สถานที่เอื้ออำนวยหลายค่ะ กว้างค่ะ ร้านหมอลำก็สิตั้งหันหน้าไปทาง ทางใดล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิหันหน้าไปทาง ทางใดน้อ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งตอนเพิ่นตั้งเวทีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ